Hi everyone สวัสดีครับ ครูชื่อครูวิทยาศรีสร้อยนะครับโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี ครั้งก่อนครูสอนเรื่อง job ไปแล้วใช่ไหม job and career นะครับอ่า jobs and career ก็เกี่ยวกับอาชีพเนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมาลงที่ grammar อ่าลองดูซิว่าเป็นยังไงเอ่ย เรียนไวยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับ have to กับ must นั่นเองนะครับ have to กับ must จะมีความต่างยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ แปลว่าต้องทั้งสองคำเลย โอเค มาดูการใช้เลยนะครับ การใช้อันดับแรกเลยนะครับ must นะครับ must จะใช้ในกรณีไหนเอ่ย ใช้ในกรณีที่ผู้พูดก็คือตัวเราเนาะ เป็นผู้พูดที่รู้สึกว่าต้องทำสิ่งนั้นนะครับ ต้องทำสิ่งนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ มันเป็นเหมือนแบบว่า commitment ของเราใช่ไหมว่า เออ ฉันจะต้องทำให้ได้นะ ตัวอย่างเช่นว่าจะสอบแล้วนะ สัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านหนังสือแล้วนะครับ จะต้องใช้เป็นแบบว่า I must นะครับ I must reading I must read a book อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะอะไร because next week I have an exam อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค โครงสร้างของมันคืออะไร ถ้า must เนี่ยนะครับ must นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เป็น modal verb นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ โครงสร้างคืออะไรเอ่ย ประธานคืออะไรบ้าง ใช้ได้กับสรรพนามทุกคำเลย อันนี้เราจะไม่แยกเลยนะครับ he she it I you we they หรือว่าชื่อเฉพาะ John Jane อะไรก็ว่าไป หรือว่า สอง คนขึ้นไป ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วยคำว่า must นะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยานั่นเองนะครับ กริยาในในที่นี้ก็คือจะเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง ที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นคือ verb infinitive นั่นเอง เช่นคำว่ากินนะครับ eat ก็ eat นะครับ ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องผันนะครับคำว่า do ก็ do ได้เลย ไม่ต้องเติม es อันนี้เขาเรียกว่า verb infinitive นะครับ ก็คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูป โอเค โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้ครูให้ดูว่า be careful be careful คืออะไรเอ่ย ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องอะไรเอ่ย the main verb ก็คือกริยาหลักเนี่ย is without to มันจะไม่มี to ไม่มีคำว่า must to นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค ตัวอย่างเช่นคำว่า we must นะครับ we must wear our school uniform นั่นเองนะครับ เราต้องใส่อะไรครับ ชุด uniform uni คืออะไรเอ่ย เป็น unique นั่นเองนะครับ ชุดนักเรียนมาโรงเรียนถูกไหม จะไม่มีคำว่า to นะครับจำให้ได้นะนะครับอ่ะคำว่า must ตัวนี้ก็คือเป็นกริยาช่วยตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับ โอเค ตัวอย่างนะครับ I must go to the hospital อ่า ก็คือเป็นความรู้สึกของเราเนาะนะครับว่าอาจจะปวดท้องหรือเปล่านะครับ เรารู้สึกว่าไม่สบายนะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไง ฉันต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมนะครับ มันเป็นอะไรเอ่ย เป็นความคิดของเราเองนะครับ ที่ว่าต้องไป เพราะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเลยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ โอเค อันนี้เกี่ยวกับการใช้ I เนาะนะครับ เกี่ยวกับตัวเราเองหมดเลยอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูเรื่อยๆนะครับอ่ะ I must stop smoking ฉันต้องเลิกสูบบุหรี่แล้วอันนี้เป็นตัวเองเป็นตัวเรานะครับ ที่ต้องเลิกเองถูกไหมนะครับ ต่อไปนะครับ I must finish this work today นะครับ I must finish this work today ก็คือฉันต้องทำงานนี้ให้มันเสร็จวันนี้นะนะมันเป็นเหมือนการตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าเราจะต้องทำให้ได้นะครับ เสร็จไม่เสร็จอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วเป็นไง ก็ต้องเสร็จถูกไหมนะเพราะเราตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ must นะครับ เพราะว่าตัวเราคิดเองว่าเราจะต้องทำให้มันเสร็จวันนี้นะครับ โอเค I must go to supermarket today because cosmetic sale finishes today เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ประโยคบอกว่าฉันต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ใช้ must เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเครื่องสำอางมันลดราคาวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องรีบไปอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเหมือนบอกตัวเองนะครับ ต่อไป I must get up early tomorrow จะต้องตื่นนอนเป็นไงเอ่ย early อ่า early แปลว่าเช้าตรู่เลยใช่ไหม เพราะว่าอะไรเอ่ย there are a lot of things นะครับ there are lots of things ก็คือมีหลายอย่างเลยที่จะต้องทำใช่ไหม I want to do อ่าพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้านะ ใช้ must เพราะว่าคิดว่าต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะได้ทำอะไรแบบหลาย ๆ อย่างที่อยากจะทำถูกไหม ตัวอย่างประธานตัวอื่นเนาะนะครับ นอกจาก I แล้วอ่าเรามาดูซิ he must do his homework ทำไมถึงเป็น must ล่ะนะครับลองดูซิอ่าถ้าเป็นคนอื่นบอกเรานะครับ เหมือนกับออกคำสั่งนะครับ เราใช้แบบ must เลยนะครับ you must do his homework he must do his homework เขาจะต้องทำการบ้านนะครับอ่ะอาจจะเป็นครูหรือพ่อกับแม่นะครับ ประโยคนี้ล่ะ he mustn't sleep in class ตอนนี้ครูบอกแน่นอนว่าอย่ามาหลับในคลาสนะนะครับ อันนี้ตำรวจนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเชื่อ เวลาเราแบบจะใส่ helmet คืออะไรเอ่ย หมวกกันน็อกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตำรวจหรือบุคคลอื่นนี่เราจะเชื่อเหลือเกินเนาะ She must wear a helmet นั่นเอง เขาบอกว่าเธอจะต้องใส่อะไรเอ่ย ใส่หมวกกันน็อกนะ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ โอเค อ่า เราดูคำว่า must กับ mustn't นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ must ตัวนี้เป็น obligation ก็คือเป็นแบบในเชิงของข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น she must be in bed because she has the flu เป็นไข้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปนอนนะครับ ตัวอย่างที่ สอง คืออะไรเอ่ย Jack must brush his teeth before going to bed จะต้องแปรงฟันก่อนนะ ถ้าไม่แปรงฟันปัญหาตามมาคืออะไรเอ่ย ฟันผุอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบผลกระทบนะครับ มีผลตามมา อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งคืออะไร mustn't Peter mustn't sleep during the class นะครับ อาจจะเป็นคำสั่งที่ครูออกคำสั่งว่าต้องไม่หลับในห้องนะนะครับ or you mustn't smoke นะครับ คุณต้องไม่สูบบุหรี่ มันก็คือเป็นที่ห้ามนั่นเองนะครับ เป็น prohibition นั่นเองนะครับ อ่ะบางทีเราจะเห็นในเวลาเราขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย หรือไปในที่สาธารณะ หรือห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีป้ายห้ามอยู่นะครับ you mustn't smoke นั่นเองนะครับ ห้ามสูบบุหรี่นั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูตรงการใช้เนาะเนื้อหาตรงที่เป็น mustn't นั่นเองนะครับ มาจากคำว่าอะไรเอ่ย must บวกกับ not นั่นเองนะครับ เวลาเขียนเป็นประโยคปฏิเสธใส่แค่ not หลัง must ได้เลยนะครับอ่ะ mustn't ก็คืออะไร ต้องไม่ ซึ่งเป็นกฎหรือบังคับว่าห้ามทำนะครับ โครงสร้างคืออะไรนะ โครงสร้างก็ประธานทุกตัวได้เลยนะครับ ตามทุกตัวได้เลย ก็ใส่ mustn't เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นะครับ verb infinitive คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ โอเค ลองยกตัวอย่างนะครับ you mustn't drink if you are going to drive เช่นเรากำลังจะขับรถเนี่ย เราใช้คำว่า mustn't ได้แน่นอน เพราะอะไร คุณต้องไม่ดื่มเหล้า ถ้าคุณจะขับรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะอาจจะผิดกฎหมาย กฎจราจรด้วย ถ้าไปในท้องถนนนะครับ อาจจะโดนปรับเงินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการเป่าแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ you mustn't take photo here นะครับ เป็นข้อห้ามเหมือนกันว่าคุณต้องไม่ถ่ายรูปในที่นี้นะครับ อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์museum อะไรอย่างนี้นะครับเวลาที่เราถ่ายรูปอาจจะไปทำลายภาพนั้นให้มันเสื่อมลงอะไรอย่างนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะครับ you mustn't cross the road when there is the red light เราจะต้องไม่ข้ามถนนนะ เมื่อมีสัญญาณไฟสีแดงถูกไหมนะครับ มันเป็นอันตรายอยู่แล้วว่าให้จอดก็คือจอดให้หยุดก็คือหยุดนะครับ โอเค In football you mustn't touch touch แปลว่าอะไรเอ่ย touch แปลว่าสัมผัสถูกไหม touch the ball with your hands นะครับ แน่นอนว่าถ้าโดนมือก็อาจจะฟาวล์ตามกติกาของฟุตบอลไปเลยนะครับอันในกีฬาฟุตบอลเนี่ยคุณจะต้องไม่ให้มือของคุณไปสัมผัสโดนกับลูกบอลแน่นอนถูกไหมนะครับว่าเป็นกฎของกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว โอเคนะครับทีนี้ครูจะให้เราลองดูซิว่าเราจะเติม must กับ mustn't ถูกไหม What must you do and what mustn't you do for a healthy and happy life? Complete the sentences below with must or mustn't อ่าอย่าลืมว่า must เป็นยังไง mustn't เป็นยังไงนะครับอ่าลองทบทวนซิที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ ลองดูเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรก you get lots of exercise exercise เป็นไงเอ่ย you must get lots of exercise นะครับ ต่อไปข้อที่ สอง smoke cigarettes มีคำว่า smoke ด้วยอันนี้เป็น negative หรือเปล่า เป็นในทางที่เป็นแบบทางลบไหม เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อห้ามถูกไหม you mustn't smoke cigarettes นั่นเองนะครับ cigarette แปลว่าอะไรเอ่ย บุหรี่นั่นเองนะครับ ก็คือคุณต้องไม่สูบบุหรี่นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม you อะไรดี have some good friends คุณ ต้องมีเพื่อนที่ดี ไม่ใช่เป็น mustn't นะ ถ้า mustn't คือคบเพื่อนที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่ ล่ะ relax sometimes. You must relax sometimes อ่าคุณต้องแบบมีเวลาที่แบบ relax บ้างนะ เป็นบางครั้งบางคราวก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ ห้า คืออะไรเอ่ย sleep all day. All day คืออะไร ทั้งวันเลย นอนได้ไหม You mustn't sleep all day นะครับ คุณต้องไม่นอนทั้งวันเลยนะนะครับ แสดงว่าว่างงานใช่ไหมถ้านอนทั้งวัน โอเค ต่อไปข้อที่ หก ครับ Eat lots of vegetables อันนี้คือกินผักเยอะๆ ถ้าเป็นในทางบวกถูกป่ะ อ่ะ positive จะต้องตอบอะไรดี อ่า must นั่นเองนะครับ You must eat lots of vegetable นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ครับ You get angry easily ต้องโกรธง่ายไหมต้องโกรธง่ายไหมครับ You mustn't get angry easily นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ แปด นะครับ You watch too many hours of T V ต้องดูทีวีหลายชั่วโมงไหม อันนี้เป็นข้อบังคับว่าต้องดูหรือต้องไม่ ข้อที่ แปด ตอบอะไรดี You mustn't watch too many hours of T V จะต้องไม่ดูทีวีแบบหลายชั่วโมงจะเกินไปนะอาจจะทำให้สายตาสั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ เก้า stay up very late at night อ่า stay up very late at night ตัวนี้สมควรทำไหม สมควรหรือไม่สมควร mustn't นั่นเองนะครับ mustn't นะครับ ต้องไม่แบบว่านอนดึก ต่อไปข้อที่ สิบ ครับ You get enough sleep จะต้องนอนอย่างเพียงพอ You must get enough อ่า enough แปลว่าเพียงพอ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ move มาที่ประโยคนะครับ ลองเรียงประโยคดูซิ Water and care the plants ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ข้อแรก You must water and care the plants คุณต้องรดน้ำแล้วก็ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ โอเค อันนี้เป็น positive เนาะทางบวกนั่นเอง ต่อไปอลองเดาจากภาพ recycle your rubbish into paper, glass and plastic containers เราจะต้องจัดการกับขยะยังไงดี You must recycle. Recycle ก็คือการไปทำให้มันแปรสภาพแล้วก็เอามาใช้นะครับ จากวัสดุที่เหลือใช้นะครับอ่ะ your rubbish into glass, paper and plastic containers นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับคำว่า containers ก็คือเป็นกล่องนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ มีคำว่า throw ด้วย throw แปลว่าอะไร ขว้างหรือปานั่นเอง rubbish นะครับ ก็คือขยะนั่นเองนะครับ on the floor พื้น ลองแต่งประโยคสิ You mustn't ฝั่งนี้จะมาทางปฏิเสธแล้วนะครับ เป็นคำสั่งแบบข้อห้าม ถูกไหมนะครับ You mustn't throw rubbish on the floor คุณต้องไม่ทิ้งขยะที่พื้นนะครับ อะไรอย่างนี้อาจเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เห็นสัญลักษณ์แล้วน่าจะพอรู้เนาะนะครับ smoke at all มีสถานที่ให้ดูด้วยอ่าตั้งหลายที่เลยถูกไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น theater นะครับ market นะครับ อาจจะเป็นโบสถ์นะครับ เป็น church เป็นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยที่เป็น public place นั่นเอง สถานที่แบบที่สาธารณะเขาห้ามสูบบุหรี่ทั้งนั้นเลยถูกไหมเป็นห้องสมุดอะไรอย่างนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับ นี่คือข้อห้าม ลองเขียนประโยคซินะครับ You mustn't smoke at all. At all คือทุกที่เลยนะครับ ที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือ you mustn't smoke at all คุณต้องไม่สูบบุหรี่ในทุกๆสถานที่เลยที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบเผาไฟเลยเผาขยะที่ไหนเอ่ย fire fire ก็คือแปลว่าเผาไฟนั่นเองนะครับ หรือว่าก่อกองเพลิงอะไรอย่างนี้ โอเค things in the street นั่นเองนะครับ อ่าลองแต่งประโยคซิ You mustn't fire things in the street คุณต้องไม่เผาขยะถูกไหมนะครับ ไม่เผาขยะบนถนนนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมเขาห้ามอยู่แล้วนะครับ อาจจะถูกจับถูกปรับอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือข้อห้ามนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามีเวลานิดเดียวเนาะ มีเวลาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ครูจะให้เราดูในโครงสร้างนี้นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนักเรียนหลายคนน่าจะพอทำได้อยู่แล้วถูกไหมเรา move มาที่เรื่องของ have to นะครับ ถ้าเป็นประโยคธรรมดาเป็นยังไงประธานนะครับ มันจะมีคำว่า have to กับ has to นั่นเอง ถ้า has to นะครับ ใช้กับเอกพจน์ยกตัวอย่างเช่น he has to travel, she has to travel อ่ะ it has to travel แต่ถ้าเป็นในส่วนของพหูพจน์ก็จะเป็น we have to อ่า they have to ถูกไหมถ้าเป็นปฏิเสธนะเอาอะไรมาช่วย เอา verb to do มาช่วย เราใส่เป็น don't แล้วก็ตามด้วย have to แล้วก็ถ้าเป็นเอกพจน์เราก็ใช้เป็น doesn't have to นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนะครับ เราลอง move มาที่เป็นคำถามเนาะแบบ yes no question ก็จะเอา do หรือ does ขึ้นก่อนถูกป่ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยประธานนะครับ ประธานคืออะไร ถ้า do เราก็ใช้เป็น I you we they ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น does ก็ต้องเป็น he she it หรือชื่อเฉพาะเนาะ แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย กริยานะครับตามด้วยกริยาในที่นี้ก็คืออะไร Have to นั่นเองนะครับ ประโยคก็จะเป็น does she have to travel เราใช้ have หมดเลยนะนะครับว่าเป็น verb to have เราจะไม่เป็น does she has to นะ เพราะมันเป็น verb to have ถูกไหมครับอ่าไม่ใช่แบบ does she has ไม่มีนะครับใช้ให้ถูกด้วยนะครับโอเค ถ้าใช่ก็ตอบว่าใช่นะครับ yes she does นั่นเองนะครับอ๋อ no she doesn't นะนะครับ อันนี้น่าจะไม่ยากนะอ่าลองดูซิว่า have to เนี่ยใช้ยังไง have to นะครับใช้ในกรณีที่สถานการณ์มันเป็นตัวบังคับอ่ะให้เราแบบว่าจำเป็นต้องทำอันนี้จะใช้คำว่าจำเป็นถูกไหมแต่ถ้าเป็น must เมื่อกี้คืออะไรจำได้ไหมครับ must จะเป็นแบบว่า feeling นะนั่นคือความรู้สึกของเราที่แบบว่ามี commitment กับตัวเองว่าเออฉันต้องทำให้ได้นะนะครับเหมือนเราตั้งเป้าไว้นะครับแต่ตอนนี้จะเป็นแบบว่าจำเป็นต้องทำซึ่งเราอาจจะไม่อยากทำอ่ะแต่ว่ามันเป็นกฎหรือข้อบังคับให้แบบให้ทำตาม โครงสร้างคืออะไร โครงสร้างตัวนี้ก็จะต้องมีประธานครูจะแยกให้ว่าเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นะครับ แน่นอนถ้าเป็นพหูพจน์คืออะไรครับ เป็นกลุ่มคำเหมือนเดิมนะครับ you we they นะครับ you we they หรือว่า สอง คนขึ้นไป A and B อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเป็น have to อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอกพจน์นะครับเหมือนที่เราดูตอนนี้นะครับ ประธานตามด้วยอะไรครับ he she it อ่าในนี้ครูใส่ชื่อคำว่า John เข้าไป John ก็คือเป็นชื่อเฉพาะเนาะนะครับ บวกด้วย has to แน่นอนถ้าเป็นเอกพจน์เราจะใช้ has to นะจำให้ได้นะครับ บวกด้วยอะไร verb infinitive นั่นเองนะครับ ก็คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ คือกริยาช่องที่ หนึ่ง มาดูตัวอย่างนะครับ She has to go to the hospital เธอต้องไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไป I have to stop smoking นะครับ เขาจำเป็นจะต้องเลิกสูบบุหรี่ถูกไหมนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของแบบว่าหมออาจจะบอกนะครับว่าสั่งให้เลิกสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับถ้าเป็นในส่วนของพหูพจน์อ่าที่ครูเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนาะนะครับ ประธานก็คือเป็นพวกในส่วนของ I you we they แล้วก็ สอง คนขึ้นไปถูกไหมอ่าตามด้วย have to นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับโอเคยกตัวอย่าง I have to stop smoking นะครับ ตัวอย่างที่ สอง I have to go to supermarket today because my mom asked me to buy something อันนี้แบบว่าฉันต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้อ่ะเพราะว่าแม่เป็นไงเอ่ย แม่บอกให้ซื้อของบางอย่างให้นะครับ อาจจะเป็นแม่ขอร้องอะไรอย่างนี้นะครับ ประโยคถัดมานะครับ uh, doctors sometimes have to work on Sunday นะครับ บางครั้งเนี่ยบรรดาคุณหมอทั้งหลายแหล่เนี้ยก็ต้องแบบทำงานในวันอาทิตย์ เช่นตอนนี้เป็นช่วงของโควิดถูกไหมครับ คุณหมอก็ต้องแบบทำงานหนักมากนะครับกับพยาบาลตอนนี้นะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยหน่อยเนาะ ต่อไปนะครับ มาดูนะครับคำว่า don't have to กับ doesn't have to อันนี้เป็นในส่วนของประโยคปฏิเสธนะครับ ถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธทำยังไง ต่างกันนะกับคำว่า must นะครับ must เราก็จะเป็น mustn't ได้เลยนะครับ เราเติม not นะหลัง must ได้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของ do หรือ does เนี่ยก็ต้องเอามาช่วยในส่วนของ have to นั่นเองนะครับ ถ้าเอกพจน์ก็เป็น doesn't have to ถ้าพหูพจน์เราก็ใส่เป็น don't have to นะครับจำได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดูตัวอย่างก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกพจน์เนาะนะครับ He doesn't have to wear a suit to work but he usually does นะครับ เขาไม่จำเป็นจะต้องใส่สูทไปทำงานก็ได้นะครับ แต่เขาก็ใส่ไปเป็นปกตินะ ประมาณนี้เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ she doesn't have to hurry but she mustn't be late คุณไม่จำเป็นจะต้องรีบก็ได้นะ แต่ว่าคุณห้ามสายนะ อันนี้เป็นในส่วนของข้อห้ามเนาะนะครับ mustn't โอเคนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพหูพจน์ I don't have to clean my room every day ฉันไม่จำเป็นจะต้องทำความสะอาดห้องทุกวันนะครับ Teachers หลายคนเนาะ teachers don't have to อะไรเอ่ย work on Sunday นั่นเองนะครับ บรรดาครูอาจจะไม่จำเป็นต้องทำวันอาทิตย์ หรืออาจจะเปลี่ยนคำเป็น on weekends ก็ได้ เพราะว่าคุณครูหยุดวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่คุณครูเอกชนอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นในส่วนของข้าราชการนะครับทำงานรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับเพิ่มเติมนะครับอีกประมาณ สิบ ข้อเนาะนะครับ Today is a holiday คือวันนี้เป็นวันหยุด สิ่งที่เราจะต้องเติมนะครับ เมื่อกี้เรียนไปเรื่องของอะไรเอ่ย have to ใช่ไหม เป็นปฏิเสธ เป็น don't have to กับ doesn't have to ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเห็น I น่าจะตอบว่าอะไรดี ใช้ verb to do อะไรช่วยครับ เราใช้ do มาช่วยนั่นเอง I don't have to go to work ต่อไปข้อที่สองนะครับ เรามาดูข้อที่ สอง เป็นแบบ question นะเป็น yes no question เราจะเอาอะไรมาใช้ดีลองดูซิ keyword คืออะไรคำว่า sister your sister มีแค่คนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นให้เป็นเอกพจน์นะครับคำถามจะต้องเป็นอะไร do หรือ does good job ตอบ does นั่นเองนะครับ does your sister แล้วก็ตามด้วยคำว่า have to เหมือนเดิมนะครับ does your sister have to go to school today แปลว่าอะไรเอ่ย พี่สาวหรือน้องสาวของคุณนั้นจะต้องไปโรงเรียนไหมวันนี้นะครับ ถ้าไปก็ตอบว่า yes she does or no she doesn't ถ้า no นะครับ ต่อไป my mother มีกี่คน คนเดียวถูกไหมนะครับ ไม่เติม s ไม่อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ has to my mother's has to go to the post office now ต้องนะครับ อันนี้ต้องไปใช่ไหมนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ อันนี้คือแบบรวมเลยนะนะครับ ให้รวมเลยนะครับ พอจะทำได้ไหมเอ่ย ข้อที่สี่บอกว่า I have to study for the grammar test tomorrow นะครับอ่ะลองดูซิข้อที่ ห้า ครับ do they อะไรดี Do they have to นั่นเองนะครับ Do they have to get up early every morning ถ้าตอบ yes คืออะไรเอ่ย yes they อ่า verb to do ก็ต้องใช้ do แน่นอนนะครับ ถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does เนาะนะครับอ่ะ Patrick มีกี่คน Patrick มีแค่คนเดียวอ่ะ Patrick doesn't have to drive to store เขาไม่จำเป็นเนาะนะครับ ไม่ใช่แบบว่าต้องไม่นะครับ doesn't have to ไม่จำเป็นจะต้องขับรถไปที่ store นะครับ store ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ หรือร้านค้านะครับที่แบบมีสินค้านะครับ He can take a bus ก็คือไปรถบัสนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ เจ็ด Ann นะครับ Ann she isn't feeling well รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้น Ann เป็นไงเอ่ย Ann has to see a doctor because she isn't feeling well นะครับ โอเค ข้อแปดบอกว่า excuse me I have to answer my phone อ่า ฉันจะต้องรับโทรศัพท์นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ เก้า เป็นคำถามพอจะตอบได้ไหมครับ มี you แล้วน่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนคำถามเป็น do นั่นเองนะครับ Do you have to leave soon นะคุณจะต้องไปในเร็วๆนี้ไหม ต่อไปข้อสุดท้าย the last one my friend take a driving test this afternoon my friend มีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ has to นั่นเองนะครับ has to take a driving test นะครับ ก็จะไปสอบการขับรถนั่นเองนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่สอนไปมีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมครับ มี must กับ mustn't ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ have to นะครับกับ has to นะครับ ถ้าปฏิเสธของ have to คืออะไร don't have to ถ้าปฏิเสธของ has to คือ doesn't have to นะครับอ่ะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ลองไปทบทวนกันดูวิธีการใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมฝึกฝนกันให้เยอะๆนะครับ โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน